หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับก็มาเติมสวยให้ไอ้เจ้าตัวนี้อีกครั้งนะครับนั่นก็คือ Glock 19 Gen 4 จากค่าย Tokyo Marui นั่นเองนะครับจากก่อนที่หน้านี้ไปผมใส่ศูนย์ fiber optic ไปนะครับอันนี้ก็จะมาทำเพิ่มในชุดเฟรมร่างนะครับก็คือ
สั่งของจากลูกี้แอร์ซอฟนะครับ
มีไกด์แต่งนะครับ พินสลักนะครับจะเป็นสแตนเลสนะเป็นสีเงินเงินอ่ะตัวนี้ผมใช้มันตัดเงินนะแล้วก็คันค้างสไลด์เหลี่ยมเพชรตัวนี้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราทำไปคุยไปเลยนะครับว่าจะยังไงนะครับเดี๋ยวเราถอดปืนออกมาก่อนนะครับก็เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับอันดับแรกคือไกนะครับไกแต่งนะครับคือผมอยากได้สีเงินนะครับแต่ของที่มันจำลองมาจากทรายมันหมดนะครับผมก็เลยเห็นตัวนี้ก็เลยว่าก็สวยดีนะครับอันนี้จำลองมาจากทรงของ FL Industrial นะครับไอ้ Fuller Industrial นะครับก็เป็นบริษัทผลิตอะไหล่แต่งปืนสำนักแต่งปืนอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็มันก็เป็นไกตรงสวยดีนะแล้วก็ถามทางร้านแล้วว่าใช้ได้ไหมเขาก็ว่าใช้ได้นะครับเป็นสีเงินนะครับเป็นอลูมิเนียม CNC เขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็นของ 5KU นะครับ 5KU นี่เป็นของจีนนะแต่ก็น่าจะเป็นจีนเกรดดีหน่อยนะครับแล้วก็ให้มาคือมีไกแล้วก็มี ตัวขายหกเหลี่ยมเล็ก แล้วก็ น็อต ยึดตรงพันไกนะครับโอเคก็มีเท่านี้เองนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปก็คือพินนะครับพินสลัก อันนี้เป็นของการ modify นะครับเป็นงานสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าอะไรก็เลยถามทางร้านไปแล้วก็ถามทางมิตรสหายไปนะครับมันจะมีชิ้นหลัก2ชิ้นนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้ชิ้นเล็กๆเขาบอกเป็นตัวปิดรูครับรูตรงนี้เดี๋ยวลองใส่ไปดูนะครับว่ามันจะยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับและอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นนี่ คันค้างสไลด์เหลี่ยมเพชรตัวนี้เป็นของ guarder นะครับเป็น สีสเตนเลสเป็นงานสเตนเลสนะครับ99 Gen 4ใช้ได้นะเพราะว่ามันขนาดเท่ากันแหละครับ นี่โอเคก็มามีแค่นี้นะครับแล้วก็มีสปริงมาให้ด้วยนะครับต่อไปเราก็ถอดปืนนะครับเพื่อจะใส่อะไรต่างๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเอาพินออกมาก่อนนะครับเพื่อจะเอาไกออกมานะครับ พิน ตัวล่างที่ยึดไกมันจะต้องต่อออกจากฝั่งนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้รู้สึกมันจะเป็นจีบนะครับนี่เราก็วางอย่างนี้แล้วก็ต่อออกนะ มันจะเป็นสลักนี้นะครับออกมานะครับ แล้วก็ พินตัวบนมันจะเป็นตัวยึดกับสปริงนะครับ เอาพินตัวบนออกนะครับ ตอนต่อสลักอันล่างครับไอ้นี่มันจะหลุดออกมาแล้วพอดีเมื่อกี้มันหลุดนะครับ แล้วก็มีสปริงตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะจะมีสปริงตัวนี้ออกมานะครับ ต้องถอดไอ้ตัวชุดนี้นะครับ เพื่อจะเอาไกออกมานะครับ เราต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัว ล็อกท่อครับ ใช้กดอย่างนี้ครับ แล้วก็ ดันออกมาครับ มันจะออกมาอย่างนี้นะอันนี้ แล้วก็จะเป็นน็อต4แฉกเราต้องถอด4แฉกตัวนี้เพื่อจะยกชุดนี้ออกมานะครับ โอเค แล้วก็ยกอันนี้นะครับ ค่อยๆยกขึ้นมานะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คือตัว safe มันนะครับ ก็เอาไกขึ้นมานะครับ เราก็ไม่ต้องถอดตรงนี้แล้ว เราต่อจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อออก เนี่ย ลองอย่างนี้ครับ แล้วก็เอา สลักอันเล็กอะครับ หาสลักตัวเล็กตัวเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ดันออกครับ ดันออกจากด้านซ้ายครับ เพราะว่า ด้านนั้นจะเป็นจีบครับ อ๋อ อันนี้มันไม่มีจีบครับ มันไม่เหมือน WE นะ เป็นสลักธรรมดาครับ ดึงออกได้เลยนะ แล้วก็เอาไกออกมานะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ พอเอาไกออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเช็ดทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ โอเค ผมทำความสะอาดเช็ดเรียบร้อยครับ ทีนี้เราใส่ไกนะครับ ก็คือ ไกตัวนี้นะครับ มันเขาว่ามันตั้งระยะได้ด้วยนะ เนี่ยมีหกเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตั้งนะ เรา <coughs> เอาใส่ ตรงนี้ไปก่อนนะครับนี่ มันก็คือใส่ไปตรงนี้ครับ เขาจะใช้น็อต ที่เขาให้มาเนี่ย เป็นน็อตตัวหนอนเล็กๆนะครับนี่ แล้วเราใส่รอไว้ก่อนนะ ตรงเกลียวนะครับ ให้มันเห็นโผล่อะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยขันเข้าไป โอเคให้โผล่มานิดนึงนะครับ แล้วเราก็เอานี่วางไปนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ วางอย่างเงี้ย ให้เห็นรูครับ แล้วก็ใส่น็อตขันน็อตเข้าไปนะครับ มาเริ่มกันใหม่แล้วครับเพื่อนๆหลังจากที่ตามไปเมื่อกี้นะครับ แล้วตัดไปนะครับ คือพอดีมันติดขัดเล็กน้อยนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ มันติดตรงนี้นะครับ นี่ มันสงสัยมันจะยาวไปอ่ะ ผมเลยตะไบออกหน่อยนะครับ ตะไบปลายนี่ออกหน่อย ก็ตะไบในนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันคับนะครับ มันติดขัดนะครับ โอเค ทีนี้ใช้ได้แล้วก็ใส่เลยนะครับ เอาใส่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ใช้ประแจของเราจะใช้ง่ายกว่านะครับ ประแจของเขามันไขยากนะครับ แล้วก็ใส่รอไว้ก่อนนะครับ ใส่รอไว้ที่ไกก่อนนะ แล้วก็ใส่ไปในนี้นะครับ เอา อันนี้ให้มันล็อกกับรูไว้ก่อน โอเค แล้วก็ขันน็อตให้เข้าไปนะครับนี่ โอเค ก็จะเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาใส่ น็อตนี่เอาไว้ก่อนนะครับ น็อตระยะไกล ผมไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะตรงนี้ แต่ไว้ก่อนเมื่อกี้ถอดเพราะว่าผมถอดมาตะไบตรงร่องนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยปรับแต่งอีกที แล้วก็ใส่ตัวแผ่น safe นี่นะครับ วางลงไปนะครับ โอเค แล้วก็เอาอันนี้วางนะครับนี่ วางลงไปได้เลยนะครับ โอเคก็อยู่ในท่านี้นะครับแล้วก็ ใส่น็อต4แฉกตัวนี้โอ เค แล้วก็ ใส่สลักยึดไกก่อนนะครับก็ผมจะเอาตัวใหม่ใส่เลยนะครับที่ไอ้นี่สั่งมานะครับเป็นสแตนเลสตัวนี้นะ ก็ใส่จากด้านนี้ครับเพราะว่าตอนแรกเราต่อจากด้านนี้นะก็ต้องใส่ด้านนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอา คันค้างสไลด์แต่งตัวใหม่ใส่วางไปนะครับอันนี้สปริงมันติดอยู่เลยนะ ก็วางลงไปเนี่ยมันจะมีช่องนะครับ ใส่เข้าไปอย่าฝืนนะครับแล้วก็ให้มันเข้าร่องนะครับแล้วก็ตอกตัวนี้นะครับ โอเคพอดีแล้วก็อันนี้คันค้างสปริงทำงานดีปกตินะครับ แล้วก็ใส่ไอ้สปริงสะพานไกลกับพินตัวเล็กนี่นะครับก็คือใส่ด้านเดียวกันนะครับจะได้ไม่งงนะครับก็คือเอานี่แขวนไปก่อนนะครับมันจะอยู่ท่านี้นะครับนี่ แขวนนี่ไปก่อนนะ แขวนที่สะพานไกลไปก่อนครับ โอเคแล้วก็ เอาสลักหมุดตัวนี้ใส่ข้างนี้นะครับเพราะว่าจะได้ข้างเดียวกันนะแล้วก็ร้อยกับสปริงตัวนี้นะครับใส่สลักเรียบร้อยนะครับ ตัวเล็กนี่ต้องเอาอันเล็กอีกอันหนึ่งรองเข้าไปนะครับเพราะว่า มันไม่ถึงนะครับต้องใส่ อย่างเงี้ยครับตัวเล็กเนี่ยเพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันไม่ถึงนะครับมันจะได้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับนี่ผมใส่ไปให้ดูอันหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่อีกอันหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้มันต้องมีการแต่งการแก้ไขหลายอย่างนะครับเพราะว่ามันใส่เลยแล้วแบบว่าไม่สมบูรณ์นะไม่งั้นทำไม่ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยตั้งระยะไกลใช่ไหมเกิดสมมุติว่าคายขึ้นมามากอะครับ ลิ้นไกตัวนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย ลิ้นไกตัวนี้ใช้ไม่ได้นะ safe เท่ากับ safe ไม่ได้นะครับนี่ ถ้าเกิดแต่มันจะ เหนียวได้สั้นอ่ะมันจะสั้นลงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนจะให้มัน safe ลิ้นไกมัน safe ได้เพื่อนต้องขันเข้าไปเนี่ย หรือไม่ก็ถอดน็อตตัวนี้ทิ้งไปเลยน็อตแต่งตัวนี้เนี่ยแล้วมันจะ นี่ มันจะลิ้นไกมันจะ safe ได้นะเห็นไหมฮะนี่ จะ safe ได้นะนี่เหนี่ยวไกถึงจะได้นะครับแต่ถ้าเกิด เพื่อนจะให้มันเหนียว ให้มันระยะสั้นอ่ะ ต้องใส่ขันเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะ ถึงจะทำจะยิงได้สั้นขึ้นนั่นเองนะครับระยะ safe มันจะสั้นขึ้นนั่นเองนะครับแต่จะ safe ไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ผมลองใส่สไลด์เดี๋ยวลองยิงให้ดูว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมจะไม่ใส่น็อตไปก่อนเดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีนึงนะอันนี้ทำให้เพื่อนดูก่อนนะแต่นี่จะคืนไกได้นะเหมือนปกติเนี่ย ฮะคืนสปริงได้ปกตินะครับโอเคเดี๋ยวใส่สไลด์แล้วลองดูนะครับ ลองใส่อันนี้ลองดูนะครับว่ามันค้างมานะครับ ค้างปกตินะครับ เอาออกนะครับแล้วก็ ทำงานปกตินะคันค้างนั้นหนึ่งสลักนี่ปกติก็ไม่มีอะไรนะครับลองเหนี่ยวไกดูนะครับผมขึ้น แล้วกดไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่น็อตตั้งนะมันจะ safe ได้นะลิ้นนะถ้าเกิดนี่ผมกด ก็โอเคประมาณนี้ใช้งานได้นะเดี๋ยวผมจะลองตั้งดูอีกทีว่าจะยังไงดีนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับการใส่การอะไรเงี้ยก็มีการแก้ไขอย่างในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อให้กระชับที่สุดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่ายังอยู่กับเพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยที่ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ